จากการประชุม FOMC เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ เฟดมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามตลาดคาดนะคะ ท่ามกลางเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูงนะคะ โดยมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐมีความแข็งแกร่งพอที่จะรองรับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะ และตลาดแรงงานก็ค่อนข้างตึงตัวค่ะ ทางนี้การส่งสัญญาณของเฟดในการประชุมครั้งนี้นะคะ สะท้อนให้เห็นว่าเฟดให้น้ำหนักต่อความเสี่ยงด้านเงินเฟ้อสูงค่ะ แม้ว่าจะมีความไม่แน่นอนสูงจากวิกฤตความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนค่ะ โดยจาก เฟด dot plot นะคะ บ่งชี้ให้เห็นว่าเฟดอาจปรับขึ้นดอกเบี้ย หก ครั้งในปีนี้ค่ะ และณสิ้นปีนะคะ อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ราว หนึ่งจุดเจ็ดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ตามตลาดคาดค่ะ ขณะที่ในปีหน้านะคะ เฟดคาดการณ์ว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย สาม ครั้งค่ะ นอกจากนี้เฟดยังได้ส่งสัญญาณจะเริ่มปรับลดขนาดงบดุลมูลค่ารวมเกือบ เก้า ล้านล้านดอลลาร์นะคะ ในการประชุมครั้งต่อไปในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เฟดได้ปรับประมาณการเงินเฟ้อวัดจาก พี ซี อี เป็น สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะคะ จากประมาณการเดิมณเดือนธันวาคมที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งเฟดมองว่าวิกฤตความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนนะคะ จะเพิ่มความเสี่ยงด้านเงินเฟ้อมากขึ้นในระยะอันใกล้ค่ะ อย่างไรก็ดี เฟดมองว่าเงินเฟ้อจะค่อยๆลดลงได้บ้างในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ค่ะ แต่น่าจะยังอยู่ในระดับสูงอยู่ค่ะ ขณะที่เฟด ก็ปรับประมาณการ จี ดี พี ลงนะคะ จาก สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็น สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ค่ะ อย่างไรก็ดีเฟดยังคงย้ำว่าเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ยังคงแข็งแกร่ง และมองว่าความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือ recession ในระยะอันใกล้นี้นะคะ แทบจะไม่มีค่ะ ทางนี้ในระยะข้างหน้านะคะ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองว่าเฟดคงดำเนินนโยบายการเงินตามที่ได้ส่งสัญญาณไว้ค่ะ หากสถานการณ์ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ อย่างไรก็ดีจังหวะการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดในระยะข้างหน้า คงขึ้นอยู่กับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครน โดยหากวิกฤตเลวร้ายลงนะคะ และราคาน้ำมันเร่งสูงขึ้นอย่างมาก และยังอยู่ในระดับสูงตลอดทั้งปีนะคะ เฟดอาจจำเป็นจะต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยมากกว่าที่ได้ส่งสัญญาณไว้ค่ะ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ